ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Limited Edition นะครับในช่วงนี้มีการเฉลิมฉลองสำหรับแบรนด์นั้นๆนะครับอาจจะทำรถยนต์รุ่นพิเศษออกมา อย่างเช่น บางรุ่นอาจจะผลิตแค่ สองร้อย คันทั่วโลกนะครับหรือ สองร้อยห้าสิบ คันนะครับบ้านเราเนี่ยก็บางค่ายเอามาถึง สิบ คันอย่างเงี้ยฉะนั้นใครที่ได้เป็นเจ้าของแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เห็นแล้วอยากได้เนี่ยก็ ก็คงมีครับก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าของรถคันนั้นได้ครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นช่วง ห้า ปีถึง สิบ ปีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่ารถยนต์นั้นๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่ limited edition นะครับแต่ว่าเป็นรถยนต์ ที่อยู่ในกลุ่มหรูหรือกลุ่ม sport car เนี่ยนะครับการนำเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยเมื่อถึงณจุดหนึ่งเนี่ยรถพวกนี้มันจะกลายเป็นรถหายากนะครับพอรถหายากปั๊บเนี่ย demand สูงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการมาประเมินราคา มีการมาตีราคากันเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็ต้องมี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปครับ คือถ้าเป็นรถหรูแล้วเป็นรถตลาดที่ใช้กันโดยทั่วๆไปก็เบนซ์กับ บี เอ็ม ก็ครองตลาดเยอะสูงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นรถนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดดูจากยอดขายเนี่ยยอดขายของรถยนต์ยี่ห้อ Porsche นะครับอย่างคันนี้นะครับก็จะมีสัดส่วน ส่วนแบ่งตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหนึ่งคือ Porsche เองเนี่ยเป็นรถที่ขับง่ายสามารถขับได้ทุกวันอย่างที่ผมบอกครับรถยนต์หรูแล้วก็รถยนต์สปอร์ตนะปัจจุบันเนี่ยทุกๆคันทุกยี่ห้อเนี่ยมีความน่าสนใจหมดครับ